สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ แปด สิงหาคม หกสิบสาม โดย วันนี้เราจะใช้ไพ่ในการทำนายทายทัก แล้วก็บอกแนวทางเป็น guideline นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้แก้วนิดนึงนะคะ แล้วส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวย เราจะมีความสุขกับการลุ้นหวย หวยหุ้นประจำวันเนาะไม่ว่าจะฮานอยมาเลลาวนิเคอิจีนทางเสียงอะไรประมาณเนี้ยก็สามารถเข้ากลุ่มที่ ไลน์ แอดอันนี้ได้เลยนะคะ ไลน์ แอดหมอแก้ว พารวยนะคะ ส่วนใครที่จองคิวดูดวงยินดีเสมอนะคะ ก็โทรกันเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นหรือราคาได้ที่เบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สอง ค่ะ จบไปแล้วอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวก็จะต้องรีบไปประชุมต่อ ก็เลยรีบทำคลิปนะคะ วันนี้เราก็จะมีเลขแนวทางจับหยีกีส่งให้เรื่อยๆ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวส่งให้นะคะ แล้วก็วันนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์ ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยเมื่อคืนนอนบ้านหลังไหนซื้อที่อยู่เลขที่เออบ้านหลังนั้น หรือจะเป็นเลขคอนโดเลขห้องก็ได้ เมื่อคืนนอนที่ไหนซื้อเลขที่อันนั้นนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ เมื่อกี้วันอาทิตย์นะ อันนี้วันจันทร์ได้พระแม่รัศมีเทพีแห่งความงามความร่ำรวย แก้วแนะนำว่าให้ซื้อรหัส เอ ที เอ็ม หรือรหัส Mobile Banking ที่จะกดตังถอนตังได้เลย รหัส เอ ที เอ็ม หรือรหัส Mobile Banking นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ คนวันจันทร์ ส่วนคนวันอังคารได้ไพ่เทพจันทร์คือความอ่อนหวานอ่อนโยน แก้วแนะนำว่าวันนี้คุณต้องซื้อเลขเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิง หรือมีนิสัยเป็นผู้หญิง ย้ำนะคะ ให้คุณซื้อเลขเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิง หรือ ผู้ชายที่มีนิสัยเป็นผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุดก็ได้ ย้ำแล้วนะ คนเกิดมันต้องไปซื้อเลขเกี่ยวกับกัลยาณมิตรนะคนวันอังคาร มันจะได้มีโชคนะคะ ส่วนคนเกิด วันพุธให้ซื้อเลขตามบัตรประชาชน ไม่ใช่เลขบัตรประชาชนนะ หยิบบัตรประชาชนขึ้นมาดูที่อยู่อาศัยในบัตรในบัตรประชาชนว่าบ้านหลังไหนซื้ออันนั้น บัตรประชาชนคนเราบางทีเราตัวอยู่บ้านหลังนึง แต่ในบัตรประชาชนอยู่อีกหลังนึงเหมือนแก้วแก้วก็เป็นแบบนั้น ฉะนั้นให้หยิบบัตรประชาชนขึ้นมาซื้อเลขที่บ้านที่อยู่บนบัตรประชาชน ย้ำคนเกิดวันพุธซื้อเลขที่บ้านที่อยู่บนบัตรประชาชนจะได้รับโชคลาภนะคะ ส่วนคนที่เกิด วันพฤหัสเมขลากาลามาสูรวันนี้จะค่อนข้างหงุดหงิดจริงๆงดเล่นได้ยิ่งดี เพราะว่าไม่มีเกณฑ์มีโชคลาภ ย้ำนะคะ คนเกิดวันพฤหัสได้ไพ่ใบนี้ไม่มีโชคลาภงดได้งด แต่ถ้ารู้สึกว่าจะต้อง อยากเล่นให้ซื้อเลขวันที่คุณรู้สึกว่าคุณแย่ที่สุด หรือจะเป็นเหตุการณ์หรือตัวเลขที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ร้ายแรงไม่ดีสำหรับคุณ คุณลองซื้อดูนะคะ คนวันพฤหัสแล้วจะมีโชค เป็นการแก้เคล็ด ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่กุมารทอง แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยกว่า หรือเลขที่คนอายุน้อยกว่าบอกจะมีโชค น้อยกว่าในบ้านนะ ในบ้านที่คุณอาศัยอยู่อย่างแก้วก็จะเป็นลูกชาย ก็ชอบถามน้องจามว่ามาม่าจะถูกหวยไหมหรือเลขอะไร เขาก็จะค่อนข้างบอกค่อนข้างถูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันศุกร์ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน เลขที่เขาชอบหรือเลขเกี่ยวกับเขาทั้งหมดนะคะ ลองดู ส่วนเกิดคนที่เกิดวันเสาร์ได้ไพ่ สัจธรรมแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทาน การทำบุญทำทานจะให้โชคให้ลาภนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ขอให้คุณเฮงๆ วันนี้จบแล้ว เดี๋ยวรีบแล้ว เดี๋ยวต้องไปประชุม หวังว่าขอคงไม่โกรธกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ